ข้าวนุ่มมากเลยค่ะ
ครับน้องช้างกำลังกินหญ้า ระวังลื่นระวังลื่นใจเย็น ว้าวเจอชาวบ้านกำลังตกปลาครับได้บรรยากาศสุดๆพักยกแล้วก็เดินต่อครับลูกขี้หนูครับ มาถึงกินเลยครับได้กินเงาะอยู่นะ สวัสดีเช้าวันใหม่กับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ เช้านี้ก็เป็นบรรยากาศที่มีฝนตกปรอยๆนะครับ ข้ามคืนที่ผ่านมาเราก็มาพักกันที่บ้านฉันโฮมสเตย์ริมน้ำนะครับที่แห่งนี้ก็เป็นโฮมสเตย์ที่พักผ่อนหย่อนใจติดริมน้ำบรรยากาศดีมากๆครับมาทักทายสาวๆยามเช้านี้กันครับโอ้โหบรรยากาศสุดๆครับ เช้านี้ก็จะมีข้าวต้ม มีน้ำเต้าหู้มีกล้วยนะ มีข้าวต้มข้าวต้มร้อนๆเลยครับ เติมพลังยามเช้านะครับ มาทักทายสาวงามหน่อย ไม่สูงออน้องแสงอิงคนงามนอนหลับสบายไหมคะ
ไม่ส่งค่ะ หลับสบายค่ะ
ครับเมื่อวานเราเดินกันโหดมากนะ
ใช่ค่ะแล้วก็หลับเพลียมากค่ะ
ครับ หลับสนิทเลยนะพอดีว่าเรามาถึงที่พักแล้วแบบไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนรับชม ต่างคนต่างนอนเลย <laughs> หลับสนิทถึงเช้าเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หิวยังคะเนี่ย
ตอนเช้าฝนตกหิวแล้วค่ะ
อ๋อเพราะว่าน้องแสงอิงเป็นคนชอบกินข้าวเช้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ได้สุขภาพนะครับนะ ก็เดี๋ยวมากินด้วยกันครับ นี่บ้านฉันโฮมสเตย์ริมน้ำครับโอ้โห นี่คือเรามาพัก
อ๋อ
กันที่หลังใหญ่เลยนะครับเนี่ย
แม่น้ำอะไรไม่รู้
อันนี้แม่น้ำแตงครับ
อ๋อที่ล่องนั่นเหรอคะมีช้างด้วย
ใช่ ใช่มีช้างด้วยอู้ช้างฝั่งนู้นนะครับ
อ้อนช้าง
น้องช้างกำลังกินหญ้า ให้น้องแสงอิงมาเติมพลังยามเช้ากันก่อนจัดแล้วจ้าแสงอิงครับ
โอ้โหข้าวหลาม หอมหอม
เป็นการพากันมา camping บุกป่าฝ่าดงนะครับนะหลายรูปแบบเนาะแสงอิงเนาะ
ค่ะ
ครับกินอิ่มนอนอุ่น <laughs> ก็จะมาลุยกันต่อนะครับ
หุ่นบ่เกี่ยว ค่ะ
ข้าวต้มยามเช้าบริการทางโฮมสเตย์นะครับ
อ๋อน่ากินมาก
ใครสนใจก็สามารถมาตามรอยได้นะก็จะเด้งเพจให้นะครับแล้วก็เบอร์โทรเนาะครับเคยพาน้องบัวลอยมาทีนึงละ ครับน้องบัวลอยนี่จัดเต็มเลย
อ๋อ ข้าวต้มหมดหม้อเลยใช่ไหมคะ
<laughs> อ๋อไม่ใช่แหมหมายถึงว่าจัดเต็มกิจกรรม ATV
อ๋อ
ล่องแก่ง
บัวลอยได้ขี่ช้างไหมคะ
ไม่ได้ขี่ป้อนอาหารช้างเฉยๆจ้ะครับแต่ว่าของเราจะเป็นแนว camping เนาะ
ค่ะ
ครับอ่ะจัดไปจ้ะน้องแสงอิงครับ
หอมหอม
ครับ
ข้าวต้มขิง
บรรยากาศยามเช้านี้นะ เป็นไงจ๊ะ
อร่อยค่ะ
ครับปรุงรสได้นะมีกระเทียมเจียวมีผักชีต้นหอม
อือหือ
น้ำส้มสายชูมีพริกโอ้มีครบเลยนะครับมี อะไรเนี่ย ซอสแม็กกี้พริกไทยป่นนะครับนะครับ
อืม
พี่เอียงมาช้าจะอดละ เสร็จเราก่อนไข่ก็มีเนอะนี่
อืม
อร่อยอ่ะครับ
ข้าวนุ่มมากเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครัวคุณเอียง
สวัสดีเจ้า สวัสดียามเช้าไปเสริมสวยมานิดหน่อย
เป็นไงมั่ง นอนหลับสบายเนาะ
สบายเลยค่ะได้ยินเสียงน้ำ
โอ้โหหลับ คือเมื่อวานนี้เราใช้แรงงานกันเยอะเลยครับ
ใช่เดินเป็นชั่วโมงนะ
<laughs> ครับ
กลับไปดูคลิปที่แล้วนะคะ
ครับก็ adventure สุดๆแต่ก็ได้เสพธรรมชาติแบบใกล้ชิดนะ
ใช่แล้ว
ครับมา
กินกาแฟยามเช้า
กินกาแฟยามเช้าก่อน
ว้าว
ครับ
มาตามรอยกันได้นะ เจ้าของใจดีดี เรามา
บ้านฉันโฮมสเตย์ริมน้ำ
เจ้าราคาแบบแปลงเจ้าหลักร้อย
ครับสอบถามทางเพจได้
วิวหลักล้านนะคะ
ครับ
ดูน้ำไปชมวิวหมอก กาแฟธรรมดาแต่บรรยากาศสุดยอดเนาะ เดี๋ยวเราไปหาที่ camping กันต่อนะ แต่วันนี้มืดฝนนะ
ครับ
เราจะรอดไหมเรามาลุ้นกันนะคะ
เราลุ้นกันอีกทีนะครับ โอ้เมนูพิเศษอะไรครับครัวคุณเอี้ยง
น้ำพริกเห็ดลม
น้ำพริกเห็ดลม
กับหน่อกับถั่วฝักยาวอิงขอข้าวนึ่งสักหมู
โอ้พอดีว่าคุณพี่สาวที่เป็นเจ้าของโฮมสเตย์เขาทำมาให้เราชิมดูนะครับนะ
ชิมดูชิมดู
โอ้โหลองดูลองดูครับอ่ะ
ปลาโท
จัดแจงด้วยความสวยงามมาก
อิงมาเคยกินเห็ดนี่
ครับ
อืมไม่ค่ะ
เห็ดลมต้องชิม
ครับ
ต้องชิมสักครั้งในชีวิต
เป็นไงล่ะ
เห็ดโล
เห็ดลมเห็ดลม
เห็ดลม กินกินเอากินแบบครับ
ครับ ชิมได้นะเอาชิมกันหน่อยชอบกินหน่อไหม กินกันหน่อนะครับ
กัดไม่ออก
เราจะติดใจเนอะขอบอก เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อืม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อร่อย
เอาแล้ว
เหมือนน้ำพริกกะปิ
ครับ
เออ
คล้ายๆนะ
คล้ายๆไม่เหมือน
ครับ อันนี้คือเป็นเมนูพิเศษนะครับนี่ว้าว
คล้ายๆกินอ่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อครับ
ข้าวนุ่มๆอ่ะ
ครับ ถึงแล้วครับ Stay Wild ใครมาที่กึ๊ดช้างก็ต้องมาแวะนะครับ แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อครับ หลังจากที่เราพักโฮมสเตย์สวยๆบรรยากาศดีๆก็พาน้องสังอิงมาลุยที่ Stay Wild นะครับวันนี้กินเที่ยวกันอย่างเดียวเลยเนาะเป็นไงบ้างจ้าบรรยากาศจ้าน้องสังอิง
ค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ
ครับพวกพี่เคยมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำ ก็เลยถือโอกาสพาน้องสังอิงมาเที่ยวเลยเนาะใช่ไหมครูเอี้ยง
ใช่ร้านนี้สวยงามแล้วก็ดังนะ
ใช่เพราะว่าบรรยากาศข้างในอ่ะมีให้นั่งหลายโซนหลายจุดมากๆมาจิบกาแฟชมธรรมชาติด้วยกันเนาะ ครับที่กึ๊ดช้างนี่ก็มีอะไรให้น่าค้นหาเยอะแยะมากมาย
เจ้า
ครับ
ไปกันเถอะ
ไปเลยกันดีกว่าครับ
ใส่แมสป้องกันก่อน
ใช่แล้วครับนี่ทางเข้านะครับ โอ้ แสงอิง
ไปแล้วนะ
โอ้โหเป็นไงล่ะ ATV เมื่อวานหนักมากวันนี้พามาชิวๆนะ
ค่ะ
พามารับขวัญก่อน <laughs> ครับ พาน้องแสงอิงมารับขวัญมาเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับนี่ Stay Wild นี่จุดโซน สั่งกาแฟตรงนี้นะครับมันป้ายสวยๆตรงนี้นะ ว้าว อ่ะเลือกที่นั่งกันก่อนครับถ้ามาตรงนี้ก็ต้องมาเที่ยวนะครับนะขึ้นชื่อของที่นี่เลย ข้างหน้านู่นก็จะเป็นน้ำแตงซึ่งสามารถล่องแก่งล่องเรือยางได้นะครับ นี่แสงอิงเซลฟี่ละ ว้าวโอ้ ไงถูกใจวัยรุ่นไหม
ถูกใจไฟรุ่นค่ะ
ครับไปเลย ความสุขอยู่รอบตัวเราของจริงเลยครับ
มีนางทาสด้วย
ฮะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> น่ารัก
น้องหมาของเรา <laughs> ไป เลือกที่นั่งกันก่อนครับ
เอาแล้ว
ภาคใหม่ตรงนี้ได้ไหมตีโป่งไหม <laughs> ครับ ก็จะพยายามถ่ายทอดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเผื่อมาตามรอยกันได้ครับ
พี่เบียร์เรา
โอ้สวยมาก Stay Wild Moon Chill เหรอ โอ้โห อ่ะคุณเอี้ยงสั่งอาหารไปก่อนนะ โอ้โหถูกใจแสงยิงครับ ไปเก็บเห็ด
ไปเก็บชาอ๋อเก็บเห็ดเก็บเห็ดใช่ <laughs> เก็บเห็ด
อ๋อไปเก็บชาเก็บเห็ดเก็บเห็ดไหม
มีตรงนู้นด้วยค่ะ
โอ้ไปลงไปสัมผัสน้ำหน่อยป่ะ ลองลื่นลองลื่นใจเย็น ถ้ามาแนวนี้แสงอิงชอบเลย ปึ๊บอ่ะ นี่ก็เป็นแก่งนะครับโอ้โห พี่จะบอกว่าเคยล่องแก่งกันแล้วนะเนี่ย
ต้องเก่งแบบนี้โอ้ยกลัว
โหดไหม
ชนก้อนหินหัก
เคยแล้วเพราะว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับในการถ่อแพให้ครับ
ดินสไลด์
สวยนะ ฝั่งนู่นนี่คือใช่ใช่ต้นไม้ โค่นอยู่ข้างหน้านู่นนะแต่อีกนะพี่ไม่สวยมากเลยเนี่ย เลยจ้ะ เนี่ยเสพติดธรรมชาตินะ
นั่งได้ใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจจ้ะแล้วก็หล่นเลย <laughs> พี่ว่าเสียวไม่เป็นไร
พี่เบียร์
<laughs> ถ่ายรูปก็พอใส่ยา ใจเย็น
ได้นั่งได้
ว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย
น้ำไม่ลึกค่ะ
ไม่ใช่ไหลไปกับน้ำเลยนะโอ้โห
บัวลอยไม่ได้มาเสียใจด้วยนะบัวลอย
จ้านี่แสงอิงเกครับละ <laughs> มีอะไรฝากถึงบัวลอยไหม
ฝากถึงบัวลอยว่า
ครับ
ไม่มาแล้วจะดูแล้วก็ร้องไห้ไปนะบัวลอย
โอ้โห น้องแสงอิงเกครับละครับ สบายสบายแล้วนะวันนี้ครับ
โอ้นะ
บรรยากาศแก่งนะครับว้าว
ไอธรรมชาติมาก
สุดๆครับอ่ะ แสงอิงสั่งอะไรกินก่อนเนาะ
ค่ะ
นู่นคนนี้สั่งละ ครับ ไปเลยไปเก็บเห็ดต่อ <laughs> ครับ จ้า กินอะไรดีเอ่ยสาวๆ
น้ำผึ้งมะนาวโซดาอร่อย
อ๋อมาจิบน้ำจิบท่านก่อนนะครับอ่ะ
เอาไหม เอา น้ำผึ้งมะนาวโซดา
เห็นแสงอิงยังไม่หิวข้าว
กินข้าวก่อน
ครับ
เอาของกินเล่นมาเนาะส้มตำนักเก็ตเนาะ
ครับโหรังนกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ <laughs> ครับ
เข้าไปได้
ได้เหรอ
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้มั้งเออได้นั่งได้ครับ แสงอิงระวังนะ <laughs> เป็นห่วงความปลอดภัย ถ้าอย่างนี้แล้วซนเลยนะครับ
ฝนตกมันเปียกตูดหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ อ่ะ เสพธรรมชาติไปด้วยกันนะครับ โซนแก่งโขดหินนะครับ สุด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 นะ น้ำผึ้งโซดาของเรามาแล้วแสงอิงสั่งมันกันเลยเหรอแสงอิง
ต้องคนก่อน
อยากกินอะไรเปรี้ยวๆหวาน
อุ้ยหอมน้ำผึ้งป่าของแท้เลย
ๆเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
แบบน้ำผึ้งป่าเลยนะคะ
ครับ
กินมันถึงออกเนาะ
ก็ทริปเราจะหลากหลายนิดนึงนะไม่ใช่พาน้องไปเหนื่อยอย่างเดียวนะพาพักผ่อนหย่อนใจด้วยรับขวัญก่อน
สดชื่น
<laughs> แล้วก็พาเข้าดอยต่อเอาไม่ใช่ <laughs> อ๋อ
เดี๋ยวจะพาไปสวนคุณป้านะ มีของมีปลูกเยอะแยะเลยอ่ะ
ครับนักเก็ตไก่ใช่ไหมครับ
พี่เบียร์
แล้วก็อะไรเนี่ยโอ้โหส้มตำว้าวกินกินอันนี้
ต้องตาม จานเบ้อเริ่มเลย
ลอง
คือแค่สั่งมากินเล่นใช่ใช่
เอาเดิบมากินข้าวเช้าเยอะนะวันนี้
ใช่สาวๆยังไม่หิวก็เลยสั่งอะไรมากินเล่นกันก่อนนะ
เพิ่งไปถ่ายอย่างนั้นเอง
ครับ
โอ้โห
ไหนอ๋อนู่นนะ โอ้ฝั่งนู้นสาวงามถ่ายรูปครับ
ถ่ายแบบนี้
อ่ะสาวๆชิมส้มตำกับนักเก็ตไก่ให้รับชมหน่อยครับ
ส้มตำวันนี้อร่อย
พี่ว่าน้องสอิงกับแม่ฮ่องสอนต้องคิดถึงเชียงใหม่แน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวสลัดละ
ค่ะเดี๋ยวจะมาหาบ่อยๆนะ
<laughs> โอ้จัดไปจ้ะครับ
ว่า
ถ้าน้องๆยังไม่ลืมพี่ก็เจอกันได้ตลอดจ้ะครับ
ต้มเย็นนักเก็ต
เป็นไงบ้างเอ่ย
ตำส้มอันนี้ล้ำมาก อร่อย
ว้าว
อืม
ฟินๆเลย
ตำส้มตำอร่อย
ครับ เป็นทริปกินเที่ยวที่ตำบลกึ๊ดช้างนะครับ เมืองกืดมีอะไรให้น่าค้นหากว่าที่คุณคิดนะครับนะ
300 ได้นะ
มาเที่ยวกันได้ใช่ มีหลายร้านมากเนาะแล้วแต่เราจะไปนั่งร้านไหนนะครับ อ่ะกินกินกิน
แซ่บ แซ่บอีหลี
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปเข้าสวนเนาะ ครับ ชิมนักเก็ตไก่ ว้าว อร่อย ฟิน
ล้ำ
ส้มตำก็อร่อยนะครับ
แซ่บ
กินส้มตำหน่อย
ล้ำเนาะ
แซ่บอีหลี ครับ โอ้เจอชาวบ้านกำลังตกปลาครับได้บรรยากาศสุดๆแต่เมื่อกี้ทักแล้วเขาบอกว่ายังไม่ได้นะเพิ่งมาครับ นี่ แม่น้ำแตงนะครับว้าว อ่ะตอนนี้เราก็จะพาน้องแสงอิงขึ้นไปชม ผักสวนผลไม้เนาะมีทั้งผักทั้งผลไม้เยอะแยะมากมายนะ
ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่าเราเคยมาซื้อเงาะแล้ว
สวนเงาะใหญ่มากแต่ตอนนี้หมดฤดูละ
ใช่ น่าจะมีอย่างอื่น
เสียดายเอาของโปรดน้องเอง
ไม่ได้กินเงาะ
มาช้าไปหน่อยน่าจะหมดฤดู
เดี๋ยวอาจจะมีคาต้นอยู่ก็ได้ค่ะ
ไม่แน่ใจนะไปดูกันหน่อยเนาะ
ไปดู
ปีนต้นเงาะ
ครับแต่ว่าต้องเดินเท้านิดนึงจะชันหน่อยนะครับแต่ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ก็เอาขึ้นมาได้นะครับโอ้โห ไปลุยต่อครับพาแสงอิงมาลุยเมืองกืดกันเลยดีกว่าครับ สุดยอดบรรยากาศครับเนี่ย ป่ะ มีผลไม้อะไรเอ่ยฤดูนี้มาลุ้นกันอีกทีครับ
ไม่เคยเห็นต้นเงาะเลย
อ๋อแสงอิงไม่เคยเห็นหรอ
ไม่
ครับแต่ว่าน่าจะหมดฤดูละเดานะครับ ป่ะเลยดีกว่าโอ้ อาจจะมีเหงื่อนิดนึงนะจ๊ะสาวๆ <laughs> ครับ
หาซื้อผักผลไม้ไป
ชันนิดหนึ่ง
camping ก่อน
ได้เลยครับ
สดๆจากสวน
ช่วงนี้น้องแสงอิงก็จะไปลุย camping กับเรานะครับ
ค่ะ
อันนี้มันแตงก็มาหมอ
ชันมากเลย
<laughs> บอกแล้วเหนื่อยนิดนึงอ่ะ
นี่มาแตงก็มาข้าวแก้วเนาะ
ทั้งหมด
ฟักหม่นนะ
ยอดมันก็กินได้
ครับ โอ้ คุณป้าจะอยู่ต้อนรับเราหรือเปล่ามาลุ้นอีกทีครับ พอ
จริงอ่ะ ขาลงกลิ้งลงนะคะ
ดีเคย อะไรนะ
ขาลงนี่กลิ้งลง
ใช่กิ้งเลยดีกว่า <laughs> แสงอิงเหนื่อยแล้ว <laughs> บอกแล้วมันสูงไหม
ทางนู้นก็วิวงามงาม
ครับ โอ้โหสูงเหมือนกันนะเนี่ยดู
ว้าว ต้องรีบพักก่อน
ทำไปเล่นไปนะครับเนี่ย อ่ะ พากันมาเดินย่อยนิดนึง
หิวอีกแล้ว
ตอนแรกนึกว่าจะชิวใช่ไหมสูงใช้ได้อะ
ค่ะ ไม่ชิวค่ะ
อีก
<laughs> ครับ ว้าว ก็ เคยมาอุดหนุน เงาะคุณป้านะครับนะ
กับฝรั่ง
ใช่ <laughs> เหนื่อยอ่ะพักไปเยอะๆก่อนครับ โอ้โห
หมู่บ้านนี้ผลไม้เลย
อ่ะพักยกแล้วก็เดินต่อครับ โอ้ บุกสวนถึงที่เลยครับสวนในป่าเลย
จะได้กินอะไรไหมเนาะ
มาลุ้นอีกทีนะ
นี่ไง
ค่ะ
ครับ
ยอดกระถิน มันมากกันนะน้อง
ครับ
กินนะมากก็
น้องก็ชอบกินกับหอยนางรม
เออใช่ยอดกระถิน
อ๋อใช่ใช่ใช่กินกับส้มตำหอยนางรมเนาะโอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหล
ค่ะ
นี่ยอดกฐินนะครับ
มาถึงทางลาดละใจเย็น
ไป่ะเดินกันอีกนิดนึงไป
ต้องมีมะละกอแน่เลย
ไม่แน่ใจ
ตำส้มตำ
ครับ
หมูทอด เอาอิงมาสู้
พวกนี้บอกว่าน่าจะได้กินฝรั่งนะ อ๋อนี่ไง มีมะละกอมีฝรั่งนะครับ โอ้มะละกอเต็มต้นเลยครับ นี่
อยู่หรือเปล่า
ครับ
มีต้นงอก
นี่ไงต้นงอกหมดแล้ว
เสียใจด้วยนะแสงอิงเงาะหมดแล้วครับ
เฮ้ยมีอยู่
ไหน
อ๋อมีเหรอ
มีท่านแก่แดงๆอ่ะ
สอยกินไหม
น่ะ
เดี๋ยวรอเจอคุณป้าก่อน
ไหนอ่ะ
มันในมกเลยมา
แสงอิงไม่เคยเห็นเงาะแต่ว่าชอบกินเงาะนะต้นเงาะใช่ไหม ครับ
หมด เหลือแต่เปลือก
อ๋อ
นี่แหละต้นเงาะครับแสงอิงเห็นไหมแดงๆข้างบนนู่นเลย
เห็นแล้วค่ะ
ครับ
ถ้ามันแดงเต็มต้นน้องจะปีนละ
<laughs> โอ้
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงอีกนะ
อยากกินเงาะ
ใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึง
จะโชคดีหรือเปล่า
ขนาดนู่น ครับ ฮะแสงอิง
เฮ้ย
ว่าลูกนี้กินได้เหรอ
เขาเรียกว่าลูกขี้หนูอะไรไม่รู้ค่ะลูก
ลูกขี้หนูบ้านแสงอิงกินเหรอครับ
นี่ค่ะ
ไหนเป็นไง นี่นะเฮ้ยอย่ากินไปเรื่อยอย่ากินไปเรื่อยเดี๋ยวใจเย็น
แอนตังไหนอะ
เดี๋ยว
เออใช่ใช่ใช่กิน
กิน
อ๋อ
เขากินกัน
บ้านแสงอิงเรียกว่าอะไรนะ
ลูกขี้หนูม
ลูกขี้หนู
ันจะฝาฟ้าค่ะ
อ๋อจ้ะ
สุกๆหน่อย
<laughs> ปาดใช่ไหมแสง อิงเก็บยัดปากเฉยเลย
เต็มเลย
ครับ
นี่ไงต้นเงาะ
ว้าว
อะไรเอ่ย
โอ้
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวพี่สองแก้ม
ลูกขี้หนูครับ
เงาะพันแพ็ค
แต่ว่า แสงอิงเป้าหมายคือเงาะนะครับ
ป้าอยู่
ป้าไม่อยู่โอ้เสียดายมากเลยอะ
เงาะพันแพ็ค
ป้า
ป้าคะ
นี่มีไหม นี่ไงเงาะแสงอิง หล่นอยู่ลูกนึง
ลูก500นะเจ้าของยังไม่มา
ป้าไปอยู่
ครับ แสงอิงเด็ดกินแล้ว อ่ะดูหน่อยเจอแล้วครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
เอาได้กินเงาะ
มาถึงกินเลยครับได้กินเงาะอยู่นะ สมใจอยากละ
คุณป้าไปไหนไม่รู้
เป็นไงบ้าง
อือหือ กรอบค่ะ
สดๆจากต้นเลยนะปกติซื้อกินแต่ตลาดนะครับรอบนี้คาต้นเลย
มันมีใครอยู่อ่ะ
อือหือ
ครับโอ้ อ่ะกินก่อน
พอดี
พอดีว่านัดคุณป้าไว้แต่คุณป้าไม่อยู่นะสงสัยจะไปธุระครับเสียดายมากเลย
น้องเขาว่าคุณป้าอยู่
อดกินผลไม้เลยแต่แสงอิงได้กินเงาะหนึ่งลูก <laughs> ครับ โอ้โห แล้วก็ยังมีเงาะประปรายนะครับยังคาต้นอยู่นี่
เอ๊ะได้กินอยู่กะ มาดีละ
ครับนี่คือเงาะ
เดี๋ยวเราไปซื้อไก่ได้ ให้ลินเขาได้ไก่
โอ้เสียดายคุณป้าไม่อยู่นะครับผิดคาดครับ
บอกน้องน้องเขาไว้แล้วก็ ไม่เจอให้ไปกินข้าวบ้านอ่ะ
พอดีเป็นคุณป้าเป็นญาติของน้องฝ้ายนะครับน้องฝ้ายห้วยกุบกับนะเสียดายไม่อยู่ครับ
แมน นี่ไงอิงเงาะ
ครับแต่แสงอิงก็ได้กินลูกหนึ่งสองลูก
นี่นี่นี่
<laughs> อันนี้คือเสียคาต้นแล้วนะ อ่ะไม่เป็นไรก็พาน้องแสงอิงมาสัมผัสบรรยากาศสวนในป่านะครับนะ
เดี๋ยวไม่ได้กินพลัง
ครับ พอดีคุณป้าไม่อยู่เสียดายมาก ก็กองทัพต้องเดินท้องไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่านะครับนะครับ
ใช่ใช่
ไหวไหมสาวๆเสียดายผลไม้เนาะ
สบายมาก
เออเสียดายเงาะ
ครับอ่ะไม่เป็นไรครับ
โอ้ยเยอะเลยอ่ะ
โลยังมีคาต้นอยู่นะ ไหนดูหน่อย
นี่ค่ะพี่เบียร์
ว้าวยังมีอยู่เดี๋ยว โอ้โหแสงอิง
เงาะพันแหก
ถือว่าคุ้มเลยนะเงาะพันแฮกใช่ไหม
ค่ะ
แสงอิงเล่นมุกนะ
มีมดด้วย
ครับ
นี่ค่ะพี่เบียร์
ว้าว จัดไป
นี่โดนแหกละ
ครับอ๋อนี่แมงกินแล้วครับ
โดนแหก
ครับ อ่ะไปหาอะไรกินต่อดีกว่าเนาะ ว้าว <laughs> อย่างน้อยก็ได้กิน 3-4 ลูกนะครับ
น้องแกะให้ค่ะ
อ๋อได้อ่ะขออนุญาตชิมนิดนึงน้องแสงอิงแกะให้ละ คาต้น กรอบๆเนื้อร่อนครับ
ข้างในอีกหน่อย เดี๋ยวเราไปตลาดดีกว่า
ครับ เดี๋ยว ครับ
อร่อยอร่อย
อ่ะว่าไปเที่ยวหาคุณป้าไหมครับคุณป้าไม่อยู่นะเสียดายมาก
ปีหน้ามาใหม่ค่ะ
ครับปีหน้าเดี๋ยวมากันใหม่นะแสงอิงนะ
มาบุกตอนมันแดงเต็มต้นเลยนะคะ
จัดไปเดี๋ยวเราจะมาอีกรอบนึงจ้ะครับ เป็นไงบ้างจ๊ะ
ไปค่ะเราไปหาเงาะที่ตลาดดีกว่าเพราะว่านัดไว้แล้วแล้วหายแสบไปเลย
ได้เลย ป้าน่าจะมีธุระนะครับไม่เป็นไรขอบคุณคุณป้ามานะครับนี่
แมน อยากกินเงาะ3 ลูกไหมคะ
ครับ 3-4 ลูก <laughs> มาสถานีต่อไปครับ
มันยังไม่สุก
ต้นอะไรนะจ๊ะแสงอิง
หมากเม่าค่ะ
มะเม่าที่เขาเอาใส่แกงหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สุก ไม่ค่ะที่มันสุกๆมันจะแบบสีม่วงๆดำๆค่ะ
ซิมสดซิมสด
เหรอ
นี่เปรี้ยวไหม
ไม่ค่ะ
คือกินแบบนี้คือเอาทำอาหารแล้วกินได้สดๆเลย
กินเป็นผลไม้
อ๋อ
เก็บเป็น
ป่า
กินเป็นผลไม้อ๋อ
ผลไม้ <laughs> เก็บอาการ
ชีฟี่จูกัน
ใจเย็นใจเย็นครับ
ฝาดฝาดหน่อยฝาดฝาดเปรี้ยวๆยิงจูอ่ะ
เปรี้ยวๆนะ ครับ
เอาไปต้มได้เลยถ้ามันดำอ่ะ
นี่แหละเกาลัดป่าแสงอิงครับ
เอาไปต้มกิน
ใช่รูปแบบนี้เลยครับอ่ะ
มันไม่ใช่เหมือนมะกอเหรอคะ
ขอดูหน่อย
เนี่ยอร่อยมาก
นี่ไง
เขากินข้างในนี่เหรอคะ
สุดๆจะได้ ต้องต้มก่อน
ใช่ใช่ แสงอิงไปเก็บมานะครับ
อ่ะมันก็แข็งอีก
นี่คือหล่นลงพื้นเนาะ
ต้มมันจะนุ่ม
ครับ
มันอร่อยมาก
คือเคยไปกินบนดอยอร่อยมากจะหวานๆหน่อย
บนดอยก็มีเหรอคะ
เดี๋ยวไปต้มเดี๋ยวไปต้มให้กินปะเรามีน้ำอยู่เหรอ
ใช่ ป่ะ ได้เลย
เราเอาที่ไหนไปต้ม
นี่แหละที่มือเนี่ยต้ม
เนี่ย 3เม็ดเนี่ย
<laughs> 3 เม็ดนี่แหละ
ไม่ต้องแกะ
ครับ ป่ะ ไปเลยดีกว่า
พามาดูวิวข้าง
พาน้องแสงอิงมาเติมพลังด้วยข้าวซอยแม่นายโซนแม่แตงนะครับนี่กินเที่ยวกันทั้งวันเลยวันนี้ครับ มากับเบียร์ทริปก็ต้องกินนะครับนะไม่ให้น้องอดอยากแน่นอนใช่ไหมจ๊ะน้องแสงอิง
ใช่ค่ะตัวจะบวมกลับแม่ฮ่องสอนแล้วค่ะ
ไม่บวมจ้ะอายุน้อยอยู่ ยังมีเวลาลดความอ้วนได้
ไม่มีเอวแล้ว
<laughs> อ่ะสั่งเลยจ้ะสาวๆครับ
โอ้โหน่ากินไปที่อ่ะยกไปเลยค่ะ
หมูแดงผสมหมูกรอบนะครับ แสงอิงเปลี่ยนใจได้ไหมจ๊ะ <laughs> ครับ กินครับ
เกาเหลา เกาเหลาปลาค่ะ
โอ้เกาเหลาปลา น่ากินมากครับ
โอ้เพราะว่าปลาร้านนี้อร่อยนะ
เนี่ย
เจ้าของร้านเชียร์ปลาเลย ต้มยำเองใส่พริกเองเนาะ
น้ำฉ่ำๆนะครับหมูกรอบของเรา กินนะ อร่อย
อร่อยช่ำๆเลยนะ
หมูเด้งๆเลยหมูเด้งๆกรอบๆเลย
อยู่เส้น แม่แตงเข้าแม่ริมนะคะอยู่ซ้ายมือนะคะอีกประมาณ10 กิโลถึงแม่ริมนะร้านข้าวซอยแม่นาย
น้ำเงี้ยวที่ครัวเขาเอี้ยงยังมี <laughs> จัดไป
กินด้วยกันเองที่สั่งมากิน
ครับ
อ้าว
น้ำเงี้ยวครัวคนเอี้ยงนะครับนะ
น่ากินมาก
ดูสีสัน
กินกับอิง
ครับ เติมพลังก่อน camping นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะมาติดตามรับชมคลิปหน้าเนาะ
ใช่
อ่ะกินก่อน
กลมกล่อมกลมกล่อมมาก
วันนี้ทั้งวันก็พากันมากินเที่ยวนะครับนะอ่ะกินอะไรเอ่ย
ประมาณสูตรใส่ถั่วเน่าหน่อย
อันนี้อะไรครับ
อันนี้หมูตุ๋นเอ้ยหมู น้ำหมูตุ๋นลูกชิ้นปลา
อ๋อน้ำหมูตุ๋นลูกชิ้นปลานะครับสองสาวชอบกินเส้นๆนะ
โอ้น้ำซุปอร่อย
อร่อยเหรอ
น้ำซุปคล้ายๆกับน้ำที่เราไปกินอ่ะ น้ำซุปมันอ่ะน้ำหมูตุ๋นป่ะน่ะ
ครับ
นะคะไม่ปรุงก็อร่อย
ครับ
นี่เส้นนุ่มๆเลย โอ้ชิมปลาเปิ้นโฆษณาปลา
ครับอ่ะชิม
ปลาลำเจ้า
เป็นไงบ้าง
เนาะ
อร่อย ดูแสงอยู่กินไม่พูดไม่จาครับ
อร่อยค่ะ
<laughs> พามาเดินดอยนิดเดียวนี่หิวข้าวเลยนะครับ เสียดายคุณป้ามาอยู่ไม่เป็นไรเอาไว้ไปครั้งหน้านะจะไปอุดหนุนผลไม้อุดหนุนผักต่างๆบนสวนบนดอยเลยครับ